ช่องโทนบางแค FC วันนี้ เราจะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวประวัติความเป็นมาของเหรียญสมเด็จพระนเรศวรตองโข ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ เหรียญสมเด็จพระนเรศวรตองโขรุ่นแรก จัดสร้างขึ้นในราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ถึง สองพันห้าร้อยสาม โดยพระท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นายกรัฐมนตรีของไทยในสมัยนั้น และยังดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุด ได้ร่วมกับหนุ่มศึกหาร ผู้นำกองทัพเมืองไตเจ้าฟ้าไทยใหญ่ จัดสร้างเหรียญขึ้นมา ซึ่งจำนวนไม่มากนัก แล้วแบ่งกันฝ่ายละครึ่ง เพื่อมอบให้กับสมาชิกในกลุ่ม เพื่อน้อมนำจิตใจให้ศรัทธาในพระบารมี และพระบรมเดชานุภาพขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ให้ช่วยปกป้องรักษาและคุ้มครองภัยในการปฏิบัติภารกิจอันยิ่งใหญ่และอันตรายเป็นอย่างมาก โดยมีความเชื่อว่า พระบารมีของพระองค์จะปกป้องคุ้มครองให้พ้นจากคมกระสุนของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งก็เกิดเหตุการณ์ปาฏิหาริย์เป็นที่ปรากฏ และช่วยเพิ่มพลังศรัทธาแก่กลุ่มเหล่าทหารหาญของกองทัพเมืองไต้เป็นอย่างยิ่งเหรียญสมเด็จพระนเรศวรตองโขรุ่นแรกนี้ ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่ ด้านหน้าประดิษฐานรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ครึ่งพระองค์หันข้าง ล้อมด้วยตัวอักษรไทยใหญ่ ด้านบนอ่านได้ว่า เจ้าฟ้านเรศวรมหาราชา แปลว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชา ข้างล่างเป็นปีที่ประสูติถึงปีที่สวรรคต พุทธศักราช สองพันเก้าสิบแปด ถึง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ด้านหลังวางตัวอักษรไทยใหญ่ทั้งหมดเป็นอักษรโบราณ ด้านบนอ่านได้ว่า เจ้าฟ้านเรศวรมหาราชา ตรงกลางอ่านว่า ไหลปื่นอาหนากู้จ้าตี้ปางกิงเหมิงหาง แปลว่า ได้เผยอาชญากู้ชาติที่ปางกงเมืองหาน ขอพลานุภาพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชคุ้มครอง ส่วนด้านล่างเป็นปีที่พระองค์ทรงประกาศอิสรภาพ สองพั หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด โดยเหรียญรุ่นนี้ได้ผ่านพิธีมหาพุทธาภิเษกถึงสองวาระ โดยพระเกจิคณาจารย์ชื่อดังมากมาย ที่เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาในยุคนั้น โดยวาระแรกมีขึ้นที่วัดราชบพิตรสถิตศรีมารามกรุงเทพ วาระที่สอง ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ พระราชวังจันทร์ ซึ่งเป็นสถานที่ประสูติอีกด้วย สมเด็จพระนเรศวรมหาราช นอกจากจะเป็นพระมหากษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่ เป็นมหาราชของชาวไทยแล้ว พระองค์ยังเป็นที่เคารพและจงรักภักดีของชาวไทยใหญ่ในรัฐฉานประเทศพม่าอย่างสูง ประหนึ่งพระองค์เป็นประมุขของชาวไทยใหญ่อีกด้วย ความเกี่ยวพันระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับชนชาติไทยใหญ่นั้น มีเรื่องเล่าขานกันว่า เมื่อสมัยที่สมเด็จพระนเรศวรยังทรงพระเยาว์ ตอนที่ถูกจับไปเป็นเชลยศึกที่กรุงหงสา พระองค์ทรงมีพระสหายเป็นลูกเจ้าฟ้าเมืองไต ชื่อเจ้าคำก่ายน้อย ซึ่งเป็นเชลยศึกเช่นกัน และได้เคยสัญญากันว่า อนาคตข้างหน้า ทั้งสองพระองค์จะช่วยกันรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับกองทัพของพม่าด้วยกัน ในคราหนึ่ง เมืองไตถูกกองทัพอังวะบุกเข้าโจมตี ซึ่งขณะนั้นเจ้าคำก่ายน้อยทรงปกครองอยู่ ร้อนถึงสมเด็จพระนเรศวร เมื่อทรงทราบข่าว พระองค์จึงกรีธาทัพไปช่วยรบ แต่ยังไม่ทันถึง ก็ทรงเสด็จสวรรคตด้วยโรคไข้ป่าเสียก่อน ที่ทุ่งดอนแก้ว เขตเมืองห้างหลวง แขวงเมืองเชียงใหม่ ครั้นเมื่อเจ้าฟ้าคำก่ายน้อยทรงทราบข่าว พระองค์ก็ทรงหมดกำลังใจ พ่ายแพ้ศึกสงคราม และทรงสิ้นพระชนม์ไปในการสงครามครั้งนั้นเอง ส่วนคำว่าตองโขหรือตกโขนั้น เป็นภาษาพม่า หมายถึงโจรป่า เป็นคำที่ทหารพม่า เรียกกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่รุ่นแรก หรือกองทัพเมืองไต่ของคนล้านนา ซึ่งในขณะนี้ราคาในการเช่าหาบูชานั้น ในองค์ที่มีสภาพความสวยเดิม ต้องว่ากันที่หลักหมื่นกลางจนถึงหลักแสนกันเลยทีเดียว และนี่ก็ถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งเหรียญที่นักสะสมพระเครื่องวัตถุมงคล ต่างต้องการอยากจะมีไว้ในครอบครอง ในครั้งหน้า เราจะนำพระเครื่องและวัตถุมงคลแบบไหน มานำเสนอให้ได้รับชมกันนั้น ต้องคอยติดตามกันต่อไป และอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ ผลิตรายการโดย T-Amulet Studio และบริษัทพระเครื่องเมืองไทย
เอาละครับเพื่อนๆครับไม่ต้องคิดมากแล้วครับ ใครที่ยังไม่จองหนังสือพระเครื่องเมืองไทยร้อยล้านยอดนิยมเล่มสอง ต้องจองแล้วครับผมบอกเลยว่าถ้าหมดแล้ว ไม่มีสิทธิ์แล้วนะครับในราคา สองพันห้าร้อย บาท นะครับ สองพันห้าร้อย บาทกับความรู้ พระเครื่องกว่า สี่ร้อย องค์ภาพชัดๆมุมชัดๆมุมจัดแจ้งแล้วชี้จุดจ่ายตังค์ชี้ตำหนิให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบชัดเจน เอาว่าซื้อเล่มนี้แล้วเป็นเลยข้อแตกต่างเล่มหนึ่งกับสองนะ เล่มหนึ่งเนี่ยนะครับเล่มหนึ่งเนี่ย เวลาเราเปิดมาแล้วเนี่ยเราจะเจอแต่รูปภาพพระนะครับรูปภาพพระ และก็ คิว อาร์ code ที่จะสแกนไปที่ YouTube แต่เล่มสองคุณรู้ไหมครับ มีรูปภาพพระแล้วนะครับมีรูปภาพพระเสร็จแล้วเนี่ยสแกนปั๊บเนี่ยไปดูพระองค์นั้นๆเลยใน YouTube นะครับและชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์ให้ท่านเป็นทันทีนะครับเล่มสองนะครับต้องบอกว่า เจาะลึกชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์ทุกอนู เป็นเลยแน่นอน ดีกว่าลงคอร์สเรียนด้วยซ้ำซื้อเถอะครับถ้าท่านไม่ซื้อตอนนี้ผมบอกเลยว่าท่านจะ คุยกับเขาไม่รู้เรื่องและท่านจะบอกว่ารู้งี้จองสักร้อยเล่มอย่าใช้คำนี้ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับ การออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร ศูนย์สอง เก้าห้าสาม ห้าห้าแปดเจ็ด สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์แปดเจ็ด สามสี่เก้า หกศูนย์สองแปด